สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Nintendo Switch กันบ้างนะครับนี่ก็คือ เครื่อง Nintendo Switch ของผมนะครับผมแต่ว่าประเด็นหลักที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้เป็นการรีวิวสินค้าตัวหนึ่งครับสินค้าที่ว่าคืออะไรมาครับคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมครับเราจะมาพูดถึงจอย Nintendo Switch ตัวหนึ่งกันครับผมนี่ก็คือ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับยี่ห้อชื่อ omelet gaming หรือว่า omelet gaming อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนี่คือตัวสินค้าที่ชื่อว่า wireless controller Joy-Con Controller ของ omelet gaming นี่แหละครับผมเสร็จแล้วทีนี้นะครับตัวเนี้ยผมซื้อจากร้าน nadz project ในราคา 1,490 บาทจากปกติ 1,790 บาทนะครับผมแต่ว่า ผมไม่ได้ไปซื้อที่หน้าร้าน nadz โดยตรงนะครับแต่ว่าผมซื้อจาก K Market จากแอป K Plus นี่แหละครับผม ถามว่าแอปพลิเคชัน K Plus คืออะไรผมขอละในฐานที่เข้าใจละกันแต่ว่าใน K Market ในแอปดังกล่าวเนี่ยมันจะมีร้าน nadz อยู่ครับผมลองไปค้นหากันได้นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ เรามาดูกันว่าตัวกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับนี่ก็คือ ตัวหน้าปกของกล่องนะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเนาะเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับนี่ฮะด้านข้างจะมีบอกคุณสมบัติครับผมก็จะมี แบตเตอรี่ครับนี่มีแบตเตอรี่เป็น 3.7 โวลต์500 มิลลิแอมป์ส่วนอันนี้ก็คือชาร์จได้สูงสุด 2 ชั่วโมงอันนี้ก็คือนี่ฮะ support อะไรบ้างสรุปง่ายๆก็คือตัวเนี้ย support Nintendo Switch ทั้ง 3 รุ่นเท่านั้นไม่มี support PC เครื่องคอนโซลตัวอื่นอะไรเลยครับผมแล้วก็ข้างในกล่องมีอะไรบ้างครับก็จะมีจอยอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็จะมีสาย USB Type C มาแล้วก็มีคู่มือมาด้วยครับผม ประมาณนี้ครับนี่ก็คือในส่วนของข้างกล่องด้านขวานะครับผมต่อมานะครับด้านซ้ายข้างกล่องด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยครับทีนี้มาดูด้านบนกันบ้างครับนี่ด้านบนก็จะเป็น omelet gaming มาดูด้านใต้กันบ้างด้านใต้ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับต่อมาครับก็คือด้านหลังกล่องจ้านี่ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับก็นี่ฮะเขาจะมีเขียนว่าอะไรอะ8 Multi Color LED Light ก็คือหมายถึงว่าตัวอนาล็อกเนี่ยมันจะมีแสง LED เนี่ยอยู่ 8 แบบเอาอย่างนี้ละกันเนาะแล้วก็นี่ฮะสามารถแยกเป็นเหมือนจอยคอนทั่วไปได้ครับผมแล้วก็ตรงนี้มีเขียนว่า อะไรอะ Mappable button เนาะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกันสดๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ unbox ตัวกล่อง wireless controller Joy Con Controller ของ omelet gaming มาแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมแกะออกมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม ทีนี้ในกล่องเนี่ยมันจะเป็นกล่องใส่จอยแบบนี้เลยครับ มันจะมาเป็นทรงอย่างนี้เลย แล้วก็มีฝาครอบอย่างนี้ แล้วทีนี้ครับก็จะมีนี่มาด้วยฮะคู่มือแล้วก็สาย USB ที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับผมประมาณนี้ครับ ทีนี้ในคู่มือเนี่ยจะมีภาษานี่จะมีภาษาอังกฤษด้วยคุณผู้ชมเนี่ยจะมีบอกวิธีกดนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ แล้วก็detail ของ จอยนี้มีกดอะไรบ้าง แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นภาษาจีนนะครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับสาย USB เนี่ยน่าเสียดายที่ว่ามันแถมมาแค่สายเดียวเองนะครับทำไมผมถึงบอกว่ามีแค่สายเดียว เพราะว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ มันจะมีช่อง Type C อยู่ 2 ช่องเลยครับผม ถามว่าช่อง Type C อันเนี้ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรคำตอบก็คือเอาไว้ใช้ชาร์จจอยนั่นแหละครับผม โอเค แต่ว่ายังไงซะถ้าอยากได้อีกสายหนึ่งก็ต้องไปซื้อแยกมานะครับผมเอาประมาณนี้ละกันนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูdetail กันครับว่าภายในตัวนี้นะครับมีอะไรกันบ้างเนี่ยฮะโดยเบื้องต้นเลยนี่ก็จะมี D-pad แล้วก็ปุ่มลบตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกด screenshot เนาะข้างหลังเนี่ยครับจะบอกคุณผู้ชมว่าทั้งตัวเนี้ยข้างหลังจะมีปุ่มอยู่เหมือนกันเนี่ยทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ ก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าเนี่ยฮะตรงนี้เป็นปุ่ม M ตรงนี้เป็นปุ่ม T ซึ่งอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยตรงนี้เขาจะเรียกว่า 3L ครับผม3L มันจะอยู่ตรงนี้สำหรับฝั่งของ D-pad กับ ตัว Analog นะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น Y X A B แล้วก็ปุ่มบวกแล้วก็ Analog ขวานะครับ ด้านหลังก็มีปุ่ม MT แล้วก็ตรงนี้จะเป็น 3R ครับผม เอาเป็นว่าผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าปุ่ม M กับ T เนี่ยมันคืออะไรโดยคร่าวๆแล้วกันนะครับ ปุ่ม M เนี่ยเท่าที่ผมอ่านในคู่มือเนี่ยมันจะเป็นการปรับเรื่องของการสั่นของจอยนะครับ ส่วนปุ่ม T เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 กรณี อย่างแรกก็คือทำให้ ปุ่มนั้นๆเนี่ยอย่างเช่นปุ่ม Y X A B เอย ปุ่ม R Z R L Z L เนี่ยเป็นจอยเทอร์โบได้เลยครับผม ก็คืออย่างเช่น ปกติแล้วเรากดยิงอ่ะเราต้องกด Y รัวๆนึกออกไหมครับ แต่ว่าเราสามารถกดปุ่ม T เนี่ยแล้วก็กดปุ่มยิงนั้นๆร่วมกันเนี่ยคือเป็นการ customize เนี่ยทำให้สามารถกดค้างแล้วก็ยิงได้ไม่ยั้งเลยอะไรประมาณนี้ครับผม นอกจากนี้มันจะเป็นการกดแบบว่าถ้าคุณผู้ชมกด T แล้วก็กดปุ่มยิงพร้อมกันอีกรอบเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่ายิงอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยครับผม แล้วก็ถ้ากดอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือกดปุ่ม T แล้วก็กดปุ่ม Y ปุ๊บเนี่ยจะกลับมาที่การกดปุ่ม Y ตามปกตินะครับผม เอาประมาณนี้ละกันนะครับ ซึ่งในคู่มือมีบอกวิธีการกดด้วยนะครับว่าทำเป็นจอยเทอร์โบอย่างไรนะครับสำหรับการกดปุ่ม T แล้วก็ อีกอย่างก็คือ การกดปุ่ม T นะครับมันเจ๋งตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะกดตรงนี้ให้นะครับเมื่อกี้มีแสงมาแล้วงั้นเอาตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้ผมเปิดแล้วมันมีแสงอยู่สักครู่นะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่นี่ละกันเนาะก่อนอื่นให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับนี่ฮะวิธีการใส่ก็เหมือนกับเวลาคุณผู้ชมใส่จอยคอนนั่นแหละครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปข้างในเลยครับนี่ไปครับจืดโจ๊ะนี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้มันหลุดดับไปแล้วนี่มาแล้วครับซึ่งถ้าเราใส่จอยคอนลงไปนะครับผมนี่ฮะจะมีแสงอนาล็อกแสงที่อยู่รอบๆอนาล็อกเนี่ยปรากฏออกมานะครับผม นี่ฮะตอนนี้ผมเข้าก่อนละทีนี้นะครับเราก็จะมาต่อนิดนึงเรื่องของปุ่ม T นะครับปุ่ม T เนี่ยก็คือ เป็นการเปลี่ยนสีปุ่มอนาล็อกตรงนี้นะครับผมซึ่งวิธีการกดก็คือ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมอยากเปลี่ยนสี จากสีแดงเป็นสีอื่นนะครับให้คุณผู้ชมกด T ค้างไว้นะครับแล้วให้กดแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมดูนิ้วโป้งมือขวาผมนะครับไปครับ3 2 1ปึ๊บ นี่ฮะมันจะเปลี่ยนสีเลยครับผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีโน้นสีนี้ได้มี8สีตามในกล่องที่บอกมาเลยครับผมแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือถ้าคุณผู้ชมกดอย่างนี้ครับป๊ะป๊ะอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้มีสีปรากฏขึ้นแล้วก็สักพักก็จะดับไปครับผมแล้วก็ถ้ากดอย่างนี้อีกทีครับ นี่มันก็จะเป็นหลากสีอย่างนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าเป็นหลากสีโผล่ขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วก็ถ้ากดแบบนี้อีกทีครับ ไม่มีไฟแล้วครับผม นี่ก็คือลูกเล่นของปุ่ม M และปุ่ม T ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยคร่าวๆนะครับผมเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ลองไปดูในคู่มือเพิ่มเติมแล้วกันว่า วิธีการกดพวกปุ่ม M และ T เนี่ย มันกดอย่างไรบ้างนะครับผมอันนี้ผมเอามาฝากคุณผู้ชมโดยสังเขปและการจากที่ผมได้ทดลองก่อนที่ผมจะมา พูดถึงวิธีการใช้งานของ Joy-Con ของ omelet gaming นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเล่นเกมจริงๆกันเลยนะครับผมโดยผมจะเล่นด้วยการจับจอยแบบนี้นะครับผม ซึ่ง ผมจะมาเล่นเกม New Super Mario Bros. U Deluxe นะครับผมในการจับแบบนี้ส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้อีกอุปกรณ์หนึ่งซึ่งเป็นตัวกริปครับผม แต่เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมจะมา เล่น Super Mario Bros. U Deluxe กันก่อนนะครับ อ๋อคุณผู้ชมครับผมลืมบอกไปว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีตัวกลิปแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผมซึ่งวิธีการใส่นะครับเหมือนกับที่ผมใส่ให้กับจอ Nintendo Switch เมื่อกี้เลยครับนี่เราจะใส่แบบนี้ครับ แปะแบบนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ครับเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ถือจอยเล่นตามปกติได้เลยคืออารมณ์แบบว่าพอใส่แบบนี้กลายเป็นจอยคอนของ Nintendo Switch ไปเลยครับผมโอเค เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม Super Mario Bros. ภาค Wii U โดยการใช้จอยคอนแบบนี้นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมจะถือแบบนี้เล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าเนี่ยฮะ นี่เดี๋ยวผมเล่นคุณผู้ชมดูโดยคร่าวๆแล้วกันเนาะ คือผมคิดว่านะจับถนัดกว่าเวลาเอาจอยคอน ที่แถมมากับเครื่องเนี่ยเสียบกับจออีกนะครับผม เมื่อกี้เกือบพลาดแล้วครับเกือบพลาดตกเหวฮะเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมจื๊บนี่ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตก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 โอ้โห เกือบผิดแผนแล้วเมื่อกี้นี้ โอเคไปครับจื๊บนี่ นี่เลยแวบจื๊บ นี่ เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่ากดอย่างที่บอกครับกดง่ายกว่า จอยคอนที่แถมมากับเครื่องของ Nintendo Switch อีกครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะมาใช้ตัวเนี้ยครับผมนี่ผมใช้ตัวนี้แล้วก็ ถอดนี่มาครับแล้วจะมาใส่แบบนี้ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับเกมหนึ่งครับผมจะเป็นเกมอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามในช่วงต่อไปกันเลยนะครับโอเค ตอนนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมาเล่นเกม Super Smash Bros. ให้คุณผู้ชมดูโดยสังเขปละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าตอนนี้นะครับผมเล่นเป็นมาริโออยู่นะครับตอนนี้ผมก็ลุยด้วยมาริโอละอันนี้เราเล่นมั่วๆให้คุณผู้ชมดูละกันนะครับผมไปครับ เนี่ยอันนี้ผมจะเล่นแบบมั่วๆให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวแถมด้วยเกม Ultra Street Fighter 2 กันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันครับเดี๋ยวผมจะใช้ริวลุยนี่แหละครับคุณผู้ชม มาครับนี่เรียบร้อยฮะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าผมจะใช้ตัว D-pad นะครับนี่ฮะก็กด ผมว่ากดง่ายกว่าแบบนี้อีกนะครับผม เนี่ยแต่ว่าถ้าจะเอาจริงๆนะกดแบบง่ายสุดเลยครับใช้อนาล็อกเลยฮะเดี๋ยวมาดูกัน นี่ฮะ combo ง่ายกว่าด้วย combo ง่ายกว่าใช้ Joy-Con อีกอะ เมื่อกี้ผมกดต่อยกลางแล้วจะโชว์ริวเคนนะฮะ เอาประมาณนี้ละกันครับ และนี่คือทั้งหมดของการ unbox แล้วก็ การใช้งานของจอย Nintendo Switch ของยี่ห้อ omelet gaming ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมโดยส่วนตัวหลังจากที่ผมได้ลองเล่นเกมไป 3 เกมแล้วนะครับ ขอเริ่มจากถ้าคุณผู้ชมเอาอันนี้ฮะ เอาไปใส่กับที่ตัวจอเนี่ยครับผมประกอบอย่างนี้นะครับเนี่ยประกอบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่า มันกดง่ายกว่าเวลาคุณผู้ชมเอาจอยคอนตัวเนี้ยเอาไปประกอบอีกนะครับผมมันกระชับมือจริงๆครับสำหรับใครที่แบบว่า คุณผู้ชมที่มือใหญ่อะครับผมเสร็จแล้วทีนี้ในกรณีที่ผมใช้เป็นจอยคอนแบบนี้นะครับนี่ผมขอเรียกมันว่าเป็นจอย Pro Con ละกันเนาะเสร็จแล้วทีเนี้ยพอมาเล่นเกม Street Fighter Super Smash Bros. แล้วก็ New Super Mario Bros. U เนี่ยครับผมบอกตรงๆเลยว่ากดถนัดกว่ากรณีเอา จอยคอนเนี่ยมาใส่ใน grid แบบนี้อีกครับผมคือเวลากดเนี่ยตอนก่อนที่ผมจะมีจอยแบบนี้เอาจริงๆนะมันกดยากจริงๆครับแต่ว่าพอมาใช้อันนี้เนี่ยบอกตรงๆเลยว่ามันตอบโจทย์แล้วครับมัน แบบว่า กดง่ายกว่าแล้วก็การควบคุมอะไรนี่คือง่ายกว่าไปเลยอะอารมณ์เหมือนคุณผู้ชมเอาจอย Play 4หรือจอย Xbox เนี่ยมาเล่นเกมบนเครื่อง Nintendo Switch เลยโดยที่แบบว่าเรามีไอตัวแปลงเป็นตัวของ8 บิตโดอะไรประมาณนี้ครับ ยังไงถ้าคุณผู้ชมกำลังหาจอยที่แบบว่าเป็น 2 in 1 เลยเป็นทั้งจอยคอนแล้วก็ เป็นจอยโปรของ Nintendo Switch เนี่ยครับผมแนะนำตัวนี้เลยครับผมลองไปหาซื้อกันได้นะครับตามร้านเกมทั่วไปเลยจ้าโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้าไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ